สวัสดีครับติดตามข่าวจาก ThaiPBS เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับศาลจังหวัดหัวหินนัดไต่สวนคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีระหว่างโดยสารรถไฟกลับกรุงเทพอีก ห้า นัดในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็อนุญาตให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนขอขมาต่อหน้ารูปภาพผู้เสียชีวิตระหว่างการพิจารณาคดีครับคุณ Benjapot Thipkamonsang รายงานสดจากศาลจังหวัดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับคุณจตุรงค์ครับศาลจังหวัดหัวหินใช้เวลากว่าสองชั่วโมงในการที่จะกำหนดวันนัดสืบพยานทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยรวมห้านัดด้วยกันนะครับขณะที่ทางด้านศาลนั้นยังมีการให้ทางผู้ต้องหานั้นขอขมากับญาติผู้เสียชีวิตภายในศาลจังหวัดหัวหินด้วยครับ มารดาของน้องแก้มเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีที่เสียชีวิตระหว่างโดยสารรถไฟเข้ามาที่กรุงเทพมหานครเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากำลังเตรียมนำพวงมาลัยมาขอมาให้ผู้ต้องหาขอเข้ามาต่อหน้าภาพถ่ายของน้องแก้มภายในศาลจังหวัดหัวหินนะครับภายหลังจากวันนี้มีการนัดคู่ความมาตรวจพยานหลักฐานและขอยื่นสอบพยานฝ่ายโจทก์โดยศาลอนุญาตให้มีการขอเข้ามาได้ภายในห้องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับแต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพภายในห้องนะครับ ส่วนการตรวจพยานหลักฐานในวันนี้อัยการจังหวัดหัวหินได้ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดหัวหินในการขอสืบพยานโจทก์รวม สามสิบแปด ปากโดยศาลพิจารณาแล้วเห็นชอบให้มีการนัดสืบพยานโจทก์รวม ยี่สิบหก ปากด้วยกันนะครับโดยแบ่งเป็น สี่ นัดในระหว่างวันที่ หก สิบสี่ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมโดยที่มารดาของน้องแก้มแม่น้องแก้มนั้น มีการขอยื่นเป็นโจทก์ร่วมในคดีนี้ด้วยนะครับและศาลอนุญาตให้ร่วมได้ยกเว้นในเรื่องการฟ้องความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะที่ทนายฝ่ายจำเลยที่สองนะครับคือนายณัฐกรชำนาญที่ตกเป็นผู้ผู้ต้องหาร่วมกันสนับสนุนกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปีและยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลให้มีการสืบพยานจำเลยรวม สามสิบสอง ปากแต่ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าควรให้สืบพยานฝ่ายจำเลยได้เพียง แปด ปากเท่านั้นนะครับส่วนพยานจำเลยที่หนึ่งขอสืบเพิ่มอีกหนึ่งปากและศาลได้มีการนัดไต่สวนในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นอกจากนั้นทางด้านของทนายจำเลยที่สองได้มีการยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวชั่วคราวต่อศาลหลังจากศาลชั้นต้นนั้นไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวนะครับโดยศาลอุทธรณ์ก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวกับนายณัฐกรชำนาญนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูงและเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีคดีครับ ด้านอัยการจังหวัดหัวหินนั้นก็ระบุว่าพยานโจทก์ทั้ง ยี่สิบหก ปากที่จะมีการไต่สวนกันหลังจากนี้นะครับเชื่อว่าพยานหลักฐานที่มีนั้นเพียงพอและก็มีน้ำหนักพอที่จะดำเนินคดีต่อไปได้นะครับส่วนทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บริเวณศาลจังหวัดหัวหินครับคุณจตุรงค์ครับ
ขอบคุณครับคุณ Benjapot ครับ